สวัสดีครับ วันนี้เรามา รีไซเคิลนะครับ จากเศษไม้นะครับ modify นะครับ คิดดัดแปลงใหม่ครับ แล้วก็มีขวดเบียร์ครับ นี่ทิ้งไว้เป็น10 ปีแล้วครับ จะมาทำเป็นสวนหย่อมนะครับ ทำเป็นรูปหัวใจนะครับ อันนี้คุณแม่ไปขอมาจากบ้าน ญาติน้านะครับน้าสาวนะครับ บอกว่าจะมาทำเป็นฟืนนะครับ ผมเห็นผมก็เลยเห็นสภาพอย่างดีนะครับ ผมก็เลยขอจากคุณแม่อีกทีหนึ่งนะครับ จะมาทำเป็นสวนหย่อมนะครับทำปลูกผักกันนะครับ เสร็จแล้วก็มีขวดเบียร์ครับ 3-4 ลังนะครับ ได้นะครับ ตัวนี้นับดูแล้วก็50 ขวดนะครับ จะมาทำเป็นสวนหย่อมนะครับ แล้วจะออกมาแบบไหนนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ผลงาน Jeler Huang นี่ครับ จาก วัสดุ ไม้เศษไม้นะครับที่เหลือใช้นะครับเรามาทำเป็นแปลงผักนะครับ นี่ครับ ทำขอบครับส่วนนี้เป็นขวดเบียร์ฮะทิ้งไว้ กว่า10 ปีแล้วครับผม52 ขวดนะครับ อย่าลืมนะครับ52นะครับ นี่ครับจากสิ่งที่เหลือใช้ทั้งนั้นเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นตะกร้ามอไซค์นะครับอันนี้ตะกร้าเก่าที่ เก่าแล้วครับ ขาดละอันนี้คือ ใบพัดลมนะครับ ส่วนนี้ก็ซันไลท์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อีกยี่ห้อหนึ่งครับ จำไม่ได้ยี่ห้ออะไร ออกแล้วครับเริ่มออกแล้วครับ เนี่ย ต้นหอมก็เริ่มออกแล้วครับสะระแหน่ก็เริ่มเป็นแล้วครับ ส่วน ผักชีก็เริ่มขึ้นแล้วครับนี่ผักชีลาวก็เริ่มขึ้นแล้วครับเห็นนิดๆแล้วครับ ส่วนกระเทียมยังไม่ขึ้นครับ นี่บาสเกตบอลก็เริ่มขึ้นแล้วครับ อันนี้จะเป็นแตงกวานะครับคิดว่านะจำไม่ได้ละเม็ดทานตะวันก็มีนะครับ อันนี้ฟักทองนะครับ พริกก็เริ่มขึ้นนะครับ นี่ครับอันนี้คือ กำลังเพาะ เมล็ดพันธุ์ เหมือนกันครับแต่จำไม่ได้คืออะไรครับ ส่วนนี้หม้อเก่าๆฮะมันรั่วครับ ก็จะ ทำใหม่ ยังหาพันธุ์ผักไม่ได้นะครับ นี่ก็ถังเก่าๆนะครับ นี่ทำได้หมดครับ รีไซเคิล เรามา modify ตัดแปลง ทำอะไรก็ได้นะครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ ส่วนนี้คือเลนะครับเนี่ยปลูก มะเขือเทศได้เลยครับนี่ครับ ถ้าโตหน่อยแล้วก็ไปลงดินนะครับ